สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่าน วันนี้มาพบกับพี่รินในรูปแบบใหม่นะคะ ในปีนี้คำทำนายรายราศีพี่รินตั้งใจว่าจะทำให้ด้วยการใช้โหราศาสตร์พระเวท ส่วนคลิปอ่านไพ่ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ที่คลิปหายไปไม่ได้จะเลิกทำนะ แต่ว่าพี่รินกำลังเตรียมย้ายบ้านอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยสะดวกที่จะถ่ายคลิปอ่านไพ่เท่าไหร่ ถ้าใครชอบการทำนายแนวใหม่แบบโหราศาสตร์พระเวทที่พี่รินทำให้วันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนิดนึงนะคะ เอาละค่ะเราก็จะไปเข้าเรื่องกันเลยสำหรับดวงในเดือนกุมภาปี 2026 ของชาวราศีพฤษภบอกได้เลยว่าพลังงานของดวงดาวในเดือนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของความยุ่งแล้วก็รุ่งโรจน์ของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภามาจากการที่ดาวจำนวนมาก เขาจะเคลื่อนตัวเข้าไปชุมนุมกันในตำแหน่งเรือนที่ 10 ของชาวราศีพฤษภนะคะ เรือนที่ 10 เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพการงาน แล้วก็สถานะทางสังคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภรวมถึงดาวอาทิตย์ ดาวพุธจะย้ายเข้าไปสมทบกับดาวราหูในตำแหน่งนี้ ปรากฏการณ์นี้จะทำให้ชาวราศีพฤษภกลายเป็นจุดสนใจของคนรอบข้างกันนะคะ แสงสว่างจะส่องมาที่เราอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม แต่ว่ามันคือช่วงเวลาที่จักรวาลเปิดโอกาสให้ชาวราศีพฤษภได้แสดงฝีมือนะคะ สิ่งที่ทำจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่จากคนรอบข้าง ใครที่รอคอยจังหวะในการพิสูจน์ตัวเองมานาน เดือนนี้มันคือโอกาสทองนะคะ ในส่วนของการงานชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้รับความไว้วางใจให้คุมโปรเจกต์สำคัญสำคัญหรือว่ามีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือว่าบริษัทข้ามชาติ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าอาจจะได้รับโอกาสดีๆจากแดนไกลที่มาหาเราถึงที่โดยที่เราไม่ต้องไปไหนนะคะ มีจุดหนึ่งที่พี่รินอยากเตือนเอาไว้เล็กน้อยก็คือเรื่องของความใจร้อนในเดือนนี้ เพราะว่าดาวอังคารในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะส่งอิทธิพลให้ชาวราศีพฤษภมีความแข็งกร้าวมากกว่าปกติสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราอาจจะเกิดความขัดแย้งกับเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้ พยายามใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วเราจะได้การสนับสนุนในแบบที่เราต้องการอย่างแน่นอน มาถึงเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้คอมบิเนชันของดาวพุธกับดาวราหูส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้น บางคนอาจจะได้แหล่งรายได้ใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้เงินก้อนได้เงินมรดกเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนะคะ การเงินโดยรวมถือว่ามั่นคงแล้วก็สม่ำเสมอดีมากเป็นการปูพื้นฐานที่ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเรื่องของการเงินในระยะยาว จุดที่ควรจะระวังนิดนึงก็คือตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวพุธเขาจะเริ่มเดินถอยหลังในตำแหน่งของการงาน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน หรือว่า ผลตอบแทนบางอย่างที่มีกำหนดการจะจ่ายในช่วงเวลานั้นมันอาจจะถูกเลื่อนออกไป หรือว่ามีความล่าช้าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินสำคัญใดๆในช่วงเดือนกุมภาก็แนะนำว่าพยายามจัดการให้มันเสร็จสิ้นไปก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน น่าจะดีที่สุดนะคะ แต่ในกรณีที่มีความจำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำในช่วงเวลาหลังจากวันที่ 25 เป็นต้นไป ควรจะต้องตรวจสอบเอกสารข้อมูลต่างๆอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่เดือนนี้ชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มที่จะไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการงานจนอาจจะทำให้ละเลยเรื่องของความรักความรู้สึกไปบ้างนะคะโดยเฉพาะช่วง ครึ่งแรกของเดือนชาวราศีพฤษภจะไป หมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายทางการงานจนอาจจะลืมดูแลคนใกล้ชิดไปบ้างทำให้ชีวิตรักมันขาดความหวานชื่นไปเล็กน้อยนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเข้าไปอยู่กับราหูในเรือนที่10เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความรักในที่ทำงานขึ้นได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกถูกดึงดูดใจด้วยเพื่อนร่วมงาน จากที่ไม่เคยรู้สึกอะไรมาก่อนอยู่ดีๆเดือนนี้มันเกิดแบบปฏิกิริยาเคมีบางอย่างขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักได้ในบริบทหรือว่าในแวดวงของเรื่องการทำงานสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เราจะไปสนใจเรื่องงานมากกว่านะคะแล้วก็ช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพุธจะเดินถอยหลังดาวพุธเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารเพราะฉะนั้นมีอะไรพยายามหาเวลาคุยกันให้ชัดเจนถ้ามันมีความตึงๆหรือว่ามีความอึมครึมใดๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ควรจะหาโอกาสคุยกันจะได้ลดเรื่องของความเข้าใจผิดหรือว่าการสื่อสารที่มันคลาดเคลื่อนโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ เรื่องสุดท้ายเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของสุขภาพนะคะด้วยความที่เดือนนี้ชาวราศีพฤษภต้องใช้สมองแล้วก็จะต้องเจอกับแรงกดดันจากการทำงานค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องของความเครียดสะสมที่อาจส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจบางคนอาจจะมีอาการที่เหมือนเรารู้สึกแน่นหน้าอกหรือว่าเรา รู้สึกหายใจไม่อิ่มอะไรเงี้ยนะคะอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรนะมันจะเป็นอาการที่มาจากความเครียดนิดนึงพี่นิดแนะนำว่าควรจะบริหารเวลาพักผ่อนให้ดีขึ้นแล้วก็ พยายามทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจของเราผ่อนคลายแล้วก็เกิดความสงบ อย่างเช่นถ้าไม่มีเวลานะคะ อาจจะหาช่วงเวลาสั้นๆระหว่างวันเนี่ยแค่ 5-10 นาทีก็พอ หายใจลึกๆ หายใจเข้าออกลึกๆในช่วงเวลานั้น พยายามดึงความรู้สึกให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน วิธีนี้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอมันช่วยลดภาวะวิตกกังวล แล้วก็ทำให้สมองปลอดโปร่งมากขึ้นได้นะคะ โดยสรุปแล้วเดือนกุมภาพันธ์ปี 2026 เรียกได้ว่าเป็นโอกาสทองในด้านการงานสำหรับชาวราศีพฤษภจริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการงานให้เต็มที่ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ